กองทุนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เพื่อการศึกษาของบุตรทหารผ่านศึก คือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับการส่งเสริมและเชิดชูเกียรติบุตรทหารผ่านศึกนอกประจำการทุกชั้นบัตร และบุตรผู้ได้รับบัตรประจำตัวครอบครัวทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่หนึ่ง เพื่อให้บุตรของทหารผ่านศึกสามารถเข้าถึงการศึกษาที่สูงขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษา ซึ่งจะทำให้ครอบครัวทหารผ่านศึกสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามไปด้วย โดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ทำหน้าที่คัดเลือกบุตรทหารผ่านศึกที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ และมีผลการเรียนดี เป็นผู้มีความประพฤติดี อยู่ในกรอบจริยธรรมศีลธรรมอันดี ให้ได้รับทุนการศึกษาเป็นประจำทุกปี ซึ่งตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้รับทุนแล้วจำนวน สองร้อยสามสิบสาม ทุน สำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบุตรทหารผ่านศึกที่ได้รับทุนการศึกษารวมจำนวน หกสิบห้า ทุน ทุนละ ห้าหมื่น บาท เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดให้มีพิธีพระราชทานทุนแก่บุตรทหารผ่านศึกขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องวิชิตสงคราม อาคารเฉลิมพระเกียรติ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก โดยพลเอกสันทัด นันทิภาคีรัน ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นประธานพิธี และกล่าวถวายรายงานเพื่อนำบุตรทหารผ่านศึก เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรและเงินทุนการศึกษา เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวที่พากันมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย
เป็นบุตรของนายสาโรจน์เต็มดี ก่อนอื่นกระผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก คัดเลือกกระผมเข้ารับทุนของพระนางเจ้าสิริกิติ์เพื่อบุตรของทหารผ่านศึก บิดาผมเข้ารับปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยส สิบเก้า ผมภูมิใจในบิดาของผมมากที่ ปฏิบัติหน้าที่ อย่างมีเกียรติ และ ปกป้องประเทศชาติ เมื่อผมได้รับทุนการศึกษานี้ ผมจะนำไปพัฒนาความรู้ความสามารถทางด้านกฎหมาย และดูแลประชาชน ให้เกิดความสงบสุข
เป็นบุตรของคุณพ่อสังเกตวากยบัน คุณพ่อเป็นทหารผ่านศึก ขึ้นปฏิบัติหน้าที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ หนูก็รู้สึก ภูมิใจค่ะที่ บางครั้งในในหลาย ๆ ครั้งที่คุณพ่อได้เล่าเรื่องต่าง ๆ ให้ฟังก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่า ได้นำเรื่องราวของคุณพ่อมาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้หนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน หากไม่มีทุนการศึกษาค่ะ หนูก็ขอขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มอบทุนการศึกษาเพื่อให้พวกหนูได้ไปต่อยอดในการศึกษา แล้วก็ช่วยลดภาระของคุณคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นบุตรของ นายประสิทธิ์จำปาทองค่ะ คุณพ่อของดิฉันนะคะ เป็นทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่ค่ะ คุณพ่อเป็นทหารช่างค่ะ ได้ไปเก็บกู้ระเบิดที่จังหวัดสระแก้วค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ ที่แบบคุณพ่อมีความเอ่อเสียสละเพื่อชาติค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ ที่ได้มอบโอกาสดีๆ ให้แก่พวกเราบุตรทหารผ่านศึกทุกคนค่ะ อ่าเป็นทุนเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็ยังมีทุนที่ให้เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลด้วยค่ะ คิดว่าเป็นทุนที่ดีค่ะ เพราะว่าบางคนเหมือนอยากเรียนแต่ว่าไม่มีทุนการศึกษา ถ้าหากว่ามีทุนนี้ไปช่วยก็จะทำให้อ่าน้องๆรุ่นต่อๆไปมีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ ก็ประเทศชาติก็จะได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ